แต่แล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองสามครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงครับโดยรวมก็มีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับ แต่อยากให้ดวงชะตาดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องหนักได้หนึ่งถึงห้าครับ แล้วก็ไม่อารมณ์แปรปรวนพร้อมกับขยันแล้วจะดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่สองมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับ แต่อยากให้ดวงของด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องทันคนหน่อยและไม่เหวี่ยงแรงและภาพลักษณ์ดีแล้วจะปังเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่ เลือก ไพ่ชุดที่สามมานะครับ โดยรวมเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอเพียงคุณมีความคิดที่หมดพูดดีภาพลักษณ์ดีและไม่เหวี่ยงแรงรับรอง ปังมากสุดไปเลยนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามเด่นสุดนะครับอาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับ เพราะอัตราเปอร์เซ็นต์มี มีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์โปรดกดเปย์ขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องจากก็กดกดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชร์กับหมอนี่ สวัสดีครับ